แน่ คุณเคยสงสัยหรือเปล่า ว่านิทานบางเรื่องอะนะ มันแต่งมาจากเรื่องจริงไหม อืม ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งนะ ที่จะเล่าให้ฟัง งั้นเริ่มจาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
จูเลีย ผมกลับมาแล้วนะ
นี่คุณ ที่คุณกลับช้าบ่อยๆ เพราะไปหาอีนางนั่นงั้นเหรอคะ
เอ้ย หืม ทำไมข้างล่างเสียงดังจัง พ่อกลับมาแล้วเหรอ ไปดูหน่อยดีกว่า
จูเลีย นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมก็ไปทำงานตามปกติของผม
ปกติเหรอคะ ปกติของคุณต้องจูบกับอีนางนั่นด้วยเหรอ ไหนลองพูดมาสิคะ
นี่คุณ ตามผมไปงั้นเหรอ จูเลีย
ใช่ค่ะ ฉันตามคุณไป เพราะฉันสงสัยว่าทำไมคุณกลับช้า และปล่อยให้ฉันอยู่กับลูกสองคน ที่แท้ก็แอบไปมีคนอื่นนี่เอง
แล้วไง คิดว่าผมแคร์เหรอ ผมจะอยู่ที่ไหนกับใครมันก็เรื่องของผม ส่วนคุณก็ควรอยู่ในที่ของคุณนะ อย่าทำตัวน่ารำคาญนะ ผมไม่ชอบ
คุณ เราแต่งงานกันแล้วนะคะ มีลูกด้วยกันแล้วด้วย แล้วคุณจะทำแบบนี้ทำไมกัน
จูเลีย ผมว่าคุณพอเถอะ ต่อไปนี้เราหย่ากัน แล้วผมจะอยู่ในที่ของผม
ใช่สิ คุณมันก็แค่หนีปัญหา ยอมรับความจริงไม่ได้ ไอ้สถุนเอ้ย
หุบปากจูเลีย
แม่ แม่ครับ แม่ แม่ตื่นสิ แม่ครับ แม่ แม่
ส่วนแก มันก็แค่ไอ้ลูกเฮงซวย ที่อ่อนแอเหมือนผู้หญิงนั่นแหละ เฮ้อ ขอให้แกอยู่กับแม่ของแกยังมีความสุขนะ ดีออน
แกนะแก บังอาจมาฆ่าแม่ฉัน งั้นแกก็ตายซะ ไม่ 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 ผมไม่ได้ทำ
เฮ้อ ดีออนนี่จริงๆเลย ชอบลืมหนังสือจนได้
ไม่ ไม่ ไม่จริง มันไม่ใช่ความ
เฮ้ย ดีออน ทำอะไรของนายเนี่ย นี่ก็ผ่านมาแปดปีแล้วนะดีออน อาการนายก็ดีขึ้นมากแล้ว นายคิดจะทำอะไรต่อหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกครับ ตอนนี้ ผมก็ไม่เหลือใครแล้วด้วย
งั้นลองไปตามหาน้องสาวดูไหมล่ะ
น้องสาวเหรอครับ หมายความว่าไงอ่ะ ผมเป็นลูกคนเดียวนี่
ก็พ่อนายนะนะ ไปมีลูกกับคนเมืองใต้ดินไงล่ะ แล้วก็ให้กำเนิดลูกมา แต่ตั้งแต่นางตายไปฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าลูกนางหายไปไหน
เมืองใต้ดินเหรอ อืม แล้วท่านรู้ได้ไงว่านางมาจากเมืองใต้ดิน
ปกตินางจะมาที่นี่บ่อยๆนะ ชอบมาเล่าเรื่องลูกให้ฉันฟัง
อืม เมืองใต้ดิน มันก็อันตรายอยู่หรอก แต่ก็เป็นโอกาสที่จะได้เจอน้องสาว อืม งั้นผมจะลองไปดูครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณบาทหลวง ก็นะ อย่างที่บอกไปตอนแรก ว่านิทานอ่ะ มีทั้งความจริง แล้วก็สิ่งที่แต่งเติมขึ้น แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้ ถ้าคนแต่งแล้วล่ะ
นี่จะนั่งเหม่ออีกนานไหมดีออน มาทำงานได้แล้ว
ให้ยายนี่มาจนได้ ครับครับกำลังไปครับ เจ้าหนูจอ